กลายเป็นเรื่องฉาวในวงการสีกากีอีกครั้งแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อเพจดังออกมาแฉวีรกรรมของตำรวจนายหนึ่งครับในการตบทรัพย์ประชาชนโดยตำรวจนายนี้นะครับอ้างว่าจะช่วยเร่งรัดคดีและมีกำลังใจในการสืบสวนและครับโดยในเพจดังอย่างเพจอีซอขยี้ข่าวอีซอครับได้มีการโพสต์เรื่องราวผู้เสียหายที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินไปสองล้านสามไปแจ้งความที่โรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีแต่ถูกตำรวจโทรไปเรียกตบทรัพย์อีกแสนห้าอ้างจะช่วยเร่งรัดคดีและมีกำลังใจในการสืบสวนทั้งยังแต่งเครื่องแบบไปหาถึงบ้านผู้เสียหายโดยอีซอนะครับมีการเขียนข้อความเอาไว้ครับว่าหลังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินไปสองล้านสี่แสนบาทจึงเข้าไปแจ้งความไว้ที่โรงพักแห่งหนึ่งวันรุ่งขึ้นมีตำรวจโทรเข้ามาบอกว่าจะดูแลคดีให้ครับแต่ต้องแลกกับเงินหลักแสนเพื่อให้คดีไวขึ้นจะได้มีกำลังใจในการสืบสวนจากนั้นก็เดินเข้ามาหาที่บ้านคำใบ้ตำรวจสภ.แห่งนี้เคยมีข่าวดังเรื่องตบทรัพย์มาแล้วจากนั้นครับอีซอได้มีการโพสต์คลิปเสียงการสนทนาระหว่างผู้เสียหายกับชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจเรียกตบทรัพย์พร้อมข้อความว่าเปิดแชทและคลิปเสียงของผู้เสียหายหลังถูกตำรวจสภ.แห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีเรียกตบทรัพย์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเพื่อจะช่วยเร่งรัดคดีที่คุณแม่ถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินสองล้านสี่แสนบาทโดยในคลิปนะครับปรากฏบทสนทนาดังนี้ครับชายซึ่งอ้างว่าเป็นตำรวจบอกว่าบางเคสครับโดนโกงโดนหลอกแค่หลักหมื่นก็ใช้สำรองบัญชีแค่ สองถึงสามพัน ต้องให้ผู้เสียหายมีส่วนร่วมในการโอนมาพวกผมถึงจะทำงานได้แบบสบายใจแล้วก็เอาไว้ตรวจสอบเป็นหลักฐานซึ่งผู้เสียหายนะครับก็บอกว่าเคสที่เคยทำได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับชายอ้างเป็นตำรวจบอกว่าอยู่ที่ยอดเงินครับถ้ายอดไม่เยอะก็ได้คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สิบกว่าเคสแล้วที่ผมทำมายอดไม่เยอะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนในการดูดมาครับเมื่อครบแล้วก็โอนให้คืนผู้เสียหายซึ่งทางบัญชีกลางจะโอนมาที่เพื่อนผมแล้วเพื่อนผมก็จะโอนต่อมาให้กับผมแล้วผมก็จะโอนต่อให้ผู้เสียหายพอตรวจสอบได้ว่าที่มาเงินว่ามาจากไหนในกรณีที่ทำของพี่คือผมไม่รับปากจริงๆว่าจะได้ครบไหมแต่อย่างน้อยก็ได้คืนครับในส่วนที่ขาดเหลือเราก็ไปบี้กับทางผู้ต้องหาบี้นี่คือไม่ต้องถึงชั้นศาลนะแต่ทำในชั้นโรงพักเลยแล้วตั้งข้อหาหนักๆเพื่อให้มันกลัวขู่ครอบครัวด้วยพ่อแม่ด้วยเพื่อให้เขาชดใช้ค่าเสียหายซึ่งการชดใช้ต้องมาทำที่โรงพักต่อหน้าผู้เสียหายซึ่งผู้เสียหายก็บอกนะครับว่าเงินสองล้านสามถ้าสมมุติพี่โอนเข้าไปสำรองบัญชีแสนห้าเปอร์เซ็นต์ที่พี่จะได้คืนกลับมาเท่าไหร่ครับซึ่งชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจก็บอกว่าตอนนี้มันมีทั้งเปิดแล้วก็ปิดบัญชีแต่ละบัญชีมันจะมีการโอนผ่านบัญชีเกือบทุกวันวันละหลักแสนถึงหลักล้านเราดึงมาในส่วนของแต่ละบัญชีผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ต้องไปลุ้นเอาว่าบัญชีจะโดนทยอยปิดอีกหรือเปล่าที่ผมอยากให้รีบทำเพราะตอนนี้บัญชีมันเปิดอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด บัญชีผมจะส่งทะเบียนราษฎร์ของผู้ต้องหาที่หลอกไปให้พี่คิดว่าไงครับ
อะไรครับผม อย่างเคสบางเคสมันอ่ามันโดนโกงมันโดนหลอกแค่หลักหมื่นเนี่ยมันก็ใช้เงินรองบัญชีแค่สองสามพันครับผม ใช่
อ๋อ
คือมันต้องเอ่อเหมือนกับว่าต้องให้ผู้เสียหายมันเขามีส่วนร่วมในการที่เขาอ่าโอนมาเนี่ยผม เพราะผมพวกผมถึงจะทำงานได้แบบ สบายใจครับผมแล้วก็มันก็เอาไว้เป็นต้องอ่าเอาไว้ตรวจสอบเป็นหลักฐานด้วยครับนั่นแหละ
อืมแต่แต่เคสที่เคยทำมานี่ได้คืนมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าสมมุติอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
อยู่ที่ยอดเงินนะครับพี่ ถ้าอย่างที่ผมบอกถ้ายอดมันไม่เยอะมันก็ได้คืนร้อยเปอร์เซ็นต์กันนะได้ได้เกือบสิบกว่าเคสแล้วที่ผมทำอ่ะ ยอดอ่ายอดไม่เกินยอดประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยครับผม
อ๋อ
อันนั้นอ่ะมันใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนอ่ะในการแอบดูดมาดูดมาเดี๋ยวครบแล้วก็ครบก็โอนคืนผู้เสียหายไปเนี่ย เพราะว่าทางบัญชีกลางจะโอนมาที่เพื่อนผมแล้วเพื่อนผมก็จะโอนต่อผมแล้วผมก็ต้องโอนต่อผู้เสียหายไปครับผม เพราะมันตรวจสอบได้ไงครับว่าเงินที่มาที่ไปของเงินมันมาจากไหนอะไรยังไง
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ คือในกรณีที่ที่ทำของพี่เนี่ยคือ
ก็
ผมไม่รับปากจริงว่าจะได้ครบไหมแต่คือมันอย่างอย่างน้อยมันก็ยังได้มาคืนนะครับแล้วส่วนที่ที่มันขาดเหลือเหลือเนี่ยมันขาดอะไรอ่ะเราก็ไปบี้กับทางอ่าผู้ต้องหามันด้วยเนี่ยผมจะเป็นแบบนั้นด้วย ครับ
อืม
บี้นี่คืออ่าไม่ต้องถึงชั้นศาลนะครับบี้คือคือเดี๋ยวบี้มันชั้นโรงพักเลยครับ แล้วคืออ่าตั้งข้อหาแบบเอาข้อหาหนักๆครับ
อืม
ตั้งข้อหาหนักเพื่อให้แบบมันกลัวมันนั่นแล้วก็ ก็คือบี้อ่าขู่ทาง ครอบครัวเขาด้วยครับทั้งพ่อแม่แล้วก็ด้วย คือให้เขากลัวนะครับเพื่อให้เขาแบบชดใช้ค่าเสียหายครับแต่ในการชดใช้ค่าเสียหายเขาก็ต้องมาชดใช้ที่โรงพักเนี่ย
อืม ครับ
มาชดใช้ต่ออ่ามาชดใช้ต่อผู้เสียหายต่อหน้าเลยครับอะไรประมาณนี้
แล้วสอง สองล้านสามเราเราคิดว่าว่าสมมุติพี่โอนเข้าไปลองบัญชีแสนห้าถูกไหม
ครับ ครับผม ใช่ครับ
คือเปอร์เซ็นต์ที่พี่จะได้คืนกลับมาสองสองล้านสามเนี่ยเราคิดว่าพี่น่าจะได้คืนกลับมาประมาณเท่าไหร่
อ่าตอนนี้มันเปิดอยู่กับสิบบัญชีเนาะมันแต่ละบัญชีมันจะมีอ่าโอนแต่ละบัญชีมันจะมีเงินโอนผ่านบัญชีเกือบทุกวันนะครับ วันละหลักแสนหลักล้านอ่ะเราดึงมาเราดึงมาในส่วนของแต่ละบัญชีอ่ะผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าแสนนะครับแต่ส่วนนั้นก็ต้องไปลุ้นเอาว่าบัญชีมันจะโดนทยอยปิดอีกหรือเปล่าเนี่ยครับผม
อ๋อครับ
ครับนั่นแหละคือที่ผมอยากให้รีบทำเพราะว่าตอนนี้บัญชีมันเปิดอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดบัญชีนะครับผมผมจะส่งทะเบียนราษฎร์ของผู้ต้องหาไปให้
อืม
ผู้ต้องหาที่เขาหลอกแล้วนะครับผม
ครับ
ที่อยู่ทางอะไรแล้วก็คือพี่คิดว่าไงครับ
ขณะเดียวกันครับล่าสุดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์พี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็เอาข่าวนี้เลยครับมาอ่านในรายการโดยบอกว่างามไส้จริงๆพูดไม่ออกเลยในขณะที่ตำรวจบางกลุ่มเนี่ยพยายามทำดีตัดภาพมาที่อีกกลุ่มเรียกรถที่ประตูน้ำเอ่ยรุมกระทืบผิดคนเอ่ยล่าสุดตบทรัพย์อีกตายแล้วตำรวจนะเนี่ยผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะเนี่ยยังไงวะเนี่ย